สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับยังคงเดินหน้าจัดโครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติ ปันน้ำใจเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยล่าสุดคุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่มณฑลฐานบกที่ 32 สมาคมแม่บ้านฐานบก สาขามณฑลฐานบกที่ 32 อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาว และชุดหมอเดินเท้าโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีร่วมลงพื้นที่เทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาว ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ลงไปตรวจเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเปราะบางพร้อมมอบถุงยังชีพในโครงการช่อง 5 ปันน้ำใจเพื่อสังคม เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสิ่งของอุปโภคบริโภคอาทิข้าวสารไข่ไก่อาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงประกอบอาหาร น้ำดื่มและก็ผ้าห่มนะครับพร้อมทั้งชุดยาสามัญประจำบ้านด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้พิการครับ
คือทางกองทัพบกนะครับก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเรานะครับถือว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ มีปัญหาไม่ว่าความเป็นอยู่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะครับเราจะมีชุดแพทย์ชุดหมอเดินเท้ามาเยี่ยมเยียนเป็นโอกาสนะครับก็ขอให้บอกได้ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับแล้วก็ ส่วนราชการต่างๆก็จะแวะเวียนมาให้กำลังใจคุณปู่นะครับคุณตานะครับขอให้แข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับครับ
ยายขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยงาน ยาย ทุกคนเนี่ยเนอะ มันมีไฟหนอมียายกับตากับลูกบ่าวเนี่ยสามคนเนี่ยกันอยู่เนี่ย
และเวลา 13 นาฬิกานะครับคุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 32 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 32 พร้อมคณะ ก็ได้เดินทางไปยังอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลปงยางคกและผู้แทนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดลำปางให้การต้อนรับ และก็ร่วมส่งมอบถุงยางชีพและน้ำดื่มจำนวน 200 ชุดภายใต้โครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติ ปันน้ำใจเพื่อสังคมส่งความห่วงใยส่งน้ำใจให้กับผู้ประสบภัย ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ